สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive ค่ะ วันนี้เราฉันจับมากับ เอฟ ซี นะคะนางปิง น้องกายของเราค่ะ แล้วก็เออเดอะเดอะมูฟวี่ค่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
โอ่เค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อุ๊ยผีชื่อญี่ปุ่นอย่างนี้นี่เราจะรอดไหมเนี่ย
ผีเป็นคนผีผีจีนหรือว่าผีอะไรอะผีไต้หวัน
ไม่รู้สิ เดี๋ยวแต่ดูจากสกิดน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่าง
อืม
โอ๊ยโอ๊ยฉันลืมเปลี่ยนตัว
<laughs>
แล้วอีเจนก็ยืนเอ่ออยู่กลางดง ว่าจะเล่นยูริซะหน่อย
เอออยู่การดงยูริ
อืม
เจอพี่ลูกครึ่ง
อุ๊ย
โอ้ยด่านนี้
หนึ่ง
โอ้ย
ด้วย ด่านที่ทุกคนไม่ใฝ่ฝัน
เกลียดเกลียดด่านนี้มากใช่เหมือนกันเลยอ่ะพี่
เห็นไหม
แบบด่านมันเล็กอ่ะแล้วมันก็ไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีจุดจูกอ่ะ
ตอนนี้เจอพี่ลูกครึ่งจะรอดไหม
<laughs> กล่องกล่องด้านล่างมี
โอเคเดี๋ยวพี่เปิดเองเพราะว่าพวกเธอจะได้เก็บกล้องไว้ใช้
กล้องมาแล้วอ่ะพี่
ผียี่สิบแปดเมตร
กล่อง
ผีอยู่ข้างบนข้างล่างบอกหน่อยนะคะ
กล่องกล่องอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะตรงบันไดนะ เราจะเรียกบ้านแต่ละบ้านว่าอะไรดีอ่ะ
ไปดูให้นะ
นี่นี่ผีเบลผีเบลชุดนักเรียน
อุ๊ยอุ๊ย
ไม่มีโปรโตไกด์
แรงมาก นาง
ไม่ นางไม่มีโปรโตไกด์แต่นางกดก่อนทำไมก่อน
ช่ำไหมนาง
เอามา
บิงวิ่งมานี่มาเออชุดนักเรียนชุดนักเรียนน่าจะช่
ช่ำไหม
นั่งนั่งข้างบนนะนั่งอยู่ข้างบนนะ
ำเออถ้าหน้าเทาเออหน้าเทามันมันขึ้นไปด้านบนละมันขึ้นไปด้านบนละ
เออ
เธอใช้คำว่าหน้าเทาได้ยังไง
เอาก็ติดตามพี่ไง
<laughs> จริงเหรอ
โอ้ยจุกอยู่จุกอยู่
แรงมาก
<laughs> กล่องกล่องตรงนั้นมีนะใครก็ได้ไปเปิดหน่อย เพราะว่าจะไปเปิดก่อนด้านบนก่อน
โอเค ฉันเซตหนึ่งพิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนจะรับบทนางเซตนะ แล้วก็นางชุบ
อย่าเพิ่งใช้
โดนกล้อง
อย่าเพิ่งใช้โอ่งแดงแล้วกัน
โอเคค่ะ
จุกอยู่นะจุกอยู่นะจุกอยู่นะ
เพราะว่าเพื่อถ้าคนหน้า
เลิศ
อืม
แดงอ่ะใช้ไปเลยแล้วก็หยิบยาไปด้วยนะ จะได้ไอ้นี่เลยได้ตะปูครับ
อีปิงโดน
ปักได้ไหม
ปักปักตรงนี้ตรงนี้มียาเดี๋ยววางไว้โอ่งแดงให้ ปิ๊งมาเอาได้นะ
ปิงไล่อยู่ เอ้ยปิงจุกอยู่
อุ๊ย ไม่ไม่ไม่มาเอามันมาเอาผม
โอเค
เออ สวย
เปิดโปร
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแฟดอีกทีเดี๋ยวรอแฟดอีกทีบอกเลยหน้าเทาเนี่ยเอ้ยไม่โดน ทำไม stamina จะหมดแล้ว
เลิศเลิศเลิศ
แชะเออวิผีนี่ไม่ค่อยช่ำนะดูแปลกๆอ่ะดูเดินแปลกๆมากเลยเขาปิงหรือเปล่าอ่ะ
ปิงสิเขาเป็นเขาเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่ามันเน็ตคนละเครือกับพวกเราเขาก็เลยเล่นแบบว่า
เก้าสิบสอง ใช่แบบเซิร์ฟเซิร์ฟไง
เออ
ไปที่เซิร์ฟแน่เลยอะ
พี่ลูกครึ่งเมื่อกี้
พี่ตรงนี้มีกล่องแล้วเปิดให้ก่อนเพราะว่ามันไล่ผม
ทำไม
มันมันอยู่นี่มันไม่มีโปรโตไกนะแต่มัน
นั่น
ภูมิภูมิไปสวดก็ได้น้องภูมิ
แต่มันมันกดโล่แล้วอ่ะ มันมันอยู่กับผม
ฮะ
stamina ไม่พอแล้วต้องโดนต้องโดนตีแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ไปช่วยน้องได้ไงดีวะ
ไม่ต้องเออขอบคุณครับ มันมันอยู่นี่นะ
เลิศ
ตัวนี้ไม่มีพิธีแล้วก็มีนาวีแต่ยังไม่เอาก่อนเพราะครูดาวกล่อง ไปไปใต้พิธีเลยไปใต้พิธีเลย
ภูมิพี่ขอเปิดได้ไหมน้องภูมิทำ
เออ
quest ปะ
หน้าหน้าเทาหน้าเทา
ไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้พี่น้องตัวใส่เมื่อกี้
มันมันอยู่อยู่ด้านบนนะ
เอา
อุ้ยมาแล้วมาแล้วภูมิรอดักตรงนี้ภูมิ
มัน ไปแล้วไปแล้วมาไปแล้วเอ้ยมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เอออยู่ตรงกลางเลยตรงกลาง
ไอ้
จุดเวียนเทียนมันอยู่จุดเวียนเทียน
โอเคโอเค อยู่
อุ้ย
อุ๊ย
อ่าง
ไปมาก่อนเอามาเดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้เอาเอาเอา
อุ๊ย อุ๊ย มันเลือกใครมันเลือกพี่วะโอ้ย
ออกเลยเข้าออกเลย ปิงปิงปิงออกมาปิงออกมาปิงออกมาปิงใครก็ไม่รู้ด้วยเฮ้ยปิงจะมาบังฉันทำไมเนี่ยบ้าเอ้ย
อุ้ยอุ้ยหน้าเทาหน้าเทา
เอ้ยขอใช้เข็มก่อนละกันเอ้าปิงเอาเข็มไปแล้วลืม
แล้ว
ภูมิระวังภูมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหากล่องพิธีให้
เออเลิศสวยอุ้ยอีภูมิโดนตี
อุ๊ย อุ๊ย
วิ ผมเจอกล่องพิธีแล้วแป๊บนึงเปิดกัน
พี่ทิ้งน้ำน้ำวิ่งไว้ตรงที่เป็นอ่างน้ำพุนะ
ไป
โอเคอ่ะ
ผีไล่อีปิงผีไล่ไล่อีปิง
โอ้ย
ได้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 ตะปูได้ตะปู ใครใครไม่ไหวเอาตะปูไปปักเลยนะเพราะว่ามันจะไม่มี damage อยู่อยู่
อืม
ใช้ตะปูฉีดยา
ชั้นล่าง
แต่ตอนเนี้ยน้องภูมิหายาเลยค่ะหายาไปก่อนอย่าเพิ่งสวด
ตัว โอเคโอเค
หายาไปก่อนเดี๋ยวพี่สวด
เดี๋ยวยังไม่ปักนะเพราะว่าสวดก่อนเลยเดี๋ยวยังไม่ปักวางเอาไว้เผื่อใครไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามันสอบพิธีอยู่เดี๋ยวค่อยปักทีหลัง
พี่ถ้าข้างล่างมาจะเจอยันเลยพี่กี้
โอเคค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ยัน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 
เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวบอกให้
พี่สวดอยู่พี่สวดอยู่
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่ไม่ไม่มาไม่มา
มันมันไปมันไปกับหาปิงละมันปิงใช้โอนแดงไปแล้วนะใครใช้โอนแดงวะ ไม่รู้อะอุ้ยอยู่กับผมอยู่กับผมเอ้าไม่น่าทำได้ยังไง
อีปิงมุด อีปิงมุดโอ่งเล่น
มันกดโล่ละทั้งที่ทั้งที่ก็ไม่รู้ทำไมมัน มันอยู่นี่มันอยู่นี่เออ
มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่อ่ะอ่ะมาในนี้
ออกออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน
หายาเจอไหมน่ะ
ออกมา ยังยังไม่ได้หาเลยพี่ปิงออกปิงออกปิง ปิงใครก็ไม่รู้อ่ะพูดก่อน
โอ๊ยโอ๊ยอ่ะ
กี้มัน
พี่ออกพี่ออกก่อนพี่นิกกี้ออกก่อนปิงออกออกออกโอ้ได้ไงหน้าแดง อยากกลับบ้าน
เล็งเล็ง
อยากกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อมันให้มานี่มานี่
เดี๋ยวทิ้งยันไว้ตรงนี้
เดี๋ยวไปล่อมันให้มันอยู่ไหนวะ
พี่กี้อยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่บนสะพานพี่ก็พี่พยายามหาของให้พวกแกอยู่เนี่ย
ปิงมานี่ปิงมานี่ ปิงมาเดี๋ยวบล็อกให้
ไม่มาตัวได้
มาไล่ฉันเถอะเบลเออนั่นแหละมานะมาเออมาเบลไล่ผมนะเดี๋ยวไปปักเลย เออโดนตี แป๊บนึง
ตายแน่เลย
โอเคโอเคปักละไม่มี damage
มึงทำไมน้องโดนเล่นเป็นอ่ะ
อุ้ย ตายละตายแน่ตายแน่
มาโดนดับบ้านแล้วแหละ
วิธีเลยจะตายแล้วจะตายแล้วตายกระแตกออก
เก้าเก้าหนึ่ง
ก็จะอ่ะ
ไหนไหนหนูเอ็ดหน่อย
มันไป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 แล้วระวัง ใครใคร
มากูเล็งนะ
ทุกคนเหลืออีกกี่ทีถึงจะตายอ่ะ
พี่เหลืออีกสามสี่นี่แหละ
หายาสิภูมิไปหายาคน
เราต้องการยาโดนอีกทีเดียวคือการแตกแล้ว
คนหลุดแล้วหายาค่ะ
โดนต้องโดนต้อง
โดนอีกทีเดียวคือการแตกแล้ว
พี่อยู่ในน้ำผีหน้าเทา
ต้องสับปิง
โอเค
ต้องสับปิงอยู่นะ
อยากได้เท้าต่อไหมจ๊ะเอาไม่โดน
เออพิธีกลางแมปเก้าสิบเก้ากำลังไปไปสวดในน้ำอยู่
อุ้ยพี่นิกกี้ เอ้ยไม่ใช่พี่นิกกี้ใครอะพี่ภูมิอุ้ยโอนแดงนี่แหละ
ว้าย
มานี่มานี่
อุ้ย
อุ้ยแล้วอุ้ยอุ้ยมันมันไปแล้วอะอุ้ยตะปูตรงนี้มี
ไป กันแตกขีด
โดดลงได้ไหม เออตายอันนี้โหลดตายหรือเปล่าอ๋อ
ไม่มีไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใคร
ไปเอาไปเอาไปเอาเข็มเลยเดี๋ยวยื้อกับมันเองเออเออโอ๊ยเอาตายตายสอง
อุ้ย
ไปเอาฉีดยาก่อนคนนึง
โอ๊ยกันเจอ เออก็จะไม่ไม่ไม่เอาให้พี่ภูมิก่อนเลยเพราะว่ากันแตก
หรือหรือ หรือ
ใช้ใช้เลยใช้เลย
เพราะว่า ต่อให้ฉีดอ่ะมันก็ยังหน้าแดงอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้ม
เออ
ใครชุบหนูกาย
ไม่ผมไม่ได้ตายพี่ภูมิตาย
อ้าวแล้วใครอีภูมิอีภูมิขีด
พี่เออยาอยู่ด้านบนนะ ตรงนี้ตรงนี้มาเอามา
เออจะได้ยื้อชีวิตไปอีก
อย่าดูให้นั่นมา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 มันมามามาตรงนี้มันมันอยู่มันอยู่บ้านบ้านสูงๆอ่ะมันขึ้นไปละระวัง
มีหนูช่วยสวดเอาเออตัวนี้เก้าเก้านี่หว่า
เก้าเก้าแล้วพี่สวดในน้ำอยู่พี่สวดในน้ำอยู่เอ้าตาย
ใครทำพิธีได้ก็ อุ้ยตายสวยแล้วต้องไปหาเข็มก่อน
ไปหาเข็ม
เพราะว่าโดนอีกทีเดียวไม่ได้ละเดี๋ยวกลายเป็นสองวิญญาณ
เกิดแต่ไม้ จะไปชุบเอง
ได้น้ำมนต์อ่ะ
ผีมาเอาชั้นกาย กายไป ใครก็ได้คนหนึ่งไปชุบ
เราไม่ไหวอ่ะเราไม่ไหว
โอเคโอเคต้องไปที่
อ้า ช่วยด้วยอ้า
ช่วยด้วยพี่ดิกกี้เอฟหน่อยเอฟหน่อย
เจ็บเหลือ เจ็บเจ็บเหลือเกินโอ้
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่เจอละเจอละพี่พี่เอาอย่าใช้โอ่งไม่ได้เหรอพี่วิ่งมานี่เตอตรงกลางเลย
เร็วๆ พี่ไม่ไม่ไม่พี่ขึ้นสะพานอยู่เออ
มันมันอยู่กับผมหน้าเทาหน้าเทา
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
พี่กี้
ผม พี่ เออประตูประตูเออเหลือสองนะตรงแถวแถวหนองน้ำอ่ะ
ได้ค่ะแต่พี่เจ็บมากเลยกาย
โอ้ยตลกแล้วดูพี่หายาก่อน
พี่กี้ที่ไหนเอ่ย
โอ้ย
โอ้
ได้ไหมหวายอ่ะ
ไปสวดในน้ำซิอีดอกคนหนึ่งน่ะพิธีในน้ำเก้าสิบ
จริงจริง
เราไม่ได้อ่ะเราต้องหลีกก่อนไม่ไหว
เรา ไล่ตามสูตรพี่นิกกี้
มาสวดภูมิเร็วๆสวดสองจะได้จุดอันนี้สักทีเร็วๆไปนำสวดไปนำสวด
โอ้ยกล่อง กล่องด่านนี้มันจะน้อยอะไรขนาดนี้เนี่ย สวยแล้วไงปิงโดนไล่
เออ
ปิงปิงปิงจะใกล้ตุยแล้วน่ะโดนไปแล้วหนึ่งอี
จุดไหนเมื่อกี้
ปิงจะใกล้ตุย ปิงจะใกล้ตุยแล้ว
ตรงนี้จุดเลยเนาะ
เออมัน
จุดเลยค่ะ
มันอยู่วนเวียนมันอยู่วนเวียนมันมันขึ้นไปด้านบนละเพราะว่าเวลาจะหมดละอีกจุดเลยเลย เวลา มันขึ้นไปด้านบนอ่ะระวังนะ
มากูเล็งนะ
ไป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 
พี่กี้มา
แล้ว แล้วตรงกลางอ๋อเก้าเก้าแล้วตรงกลางเก้าเก้าแล้ว
ว้าย อีดอกมันอามาถูกที่ด้วยสวดค่ะสวดตรงนั้นเลยภูมิมันไล่ฉันเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหลังให้พี่เดี๋ยวดู
อ้า
โอ้ไปอยู่ดีไปอยู่ดี
เจ็บเหลือเกินโอ้
พี่วิ่งไปเลยอกใช้ได้ยังวิ่ง
วิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะวิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลยเออ
องค์ใช้ได้แล้วองค์ใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวดักให้พี่จัดการเลยเดี๋ยวดักให้
เออ เออ
วิวิมันอ้อมมันมารู้มันรู้ทันมันรู้ทันว่าเราจะดัก
ไม่
มันอ้อม
โอ้
โอ้ยปิงช่วยด้วยฉันจะตายแล้ว
เจ็บ พี่มาตรงนี้เหรอ
เออ พี่ภูมิพี่ภูมิเออพี่ที่ตรงนั้นเท่าไหร่ละ
ภูมิพิธีบนเท่าไหร่แล้ว
ประมาณนี้ เอาพี่
สามสิบเหรอเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงขอหายาก่อน
มามามันมาไหมอีส้นตีนหมา
ได้ปะได้ปะคำปะคำอยู่ตรงนี้เผื่อใครจะใช้นะใช้แบบแกล้งๆผีไป
ผีมันขึ้นข้างบน
มาตกใจ
ไป
อ่ะ
มึง
หายา
จริงเหรอ
จุกยัง
ผมอยู่ด้านบนอ่ะ
จุก
มันมันลงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปสวนต่อ
ไล่พี่อะไรพี่อะไร
โอเคโอเค
เออฉันเห็นแล้วเออชนสายสิญจน์แล้วหนึ่งโอ๊ย
เนี่ย
ภูมิทำอะไรกับผีนะอีภูมิเดี๋ยวคิดนะ
พี่นิกกี้มาช่วยสวดก่อนมาช่วยสวดก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาช่วยสวดก่อน
พี่อยู่ตรงกับผีพอดี
อ๋อโอเค
ส่วนเลยอุ้ยมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันมันมาพิธีเหรอ
เออมันกำลังขึ้นสะพานไปมันกำลังข้ามสะพานไปจะถึงแล้
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
วจะถึงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้องออกมาแล้วน้องออกมาแล้วน้องออกมาแล้ว
มานะพี่ลงมานะพี่สแตนมา
เออ เออ เจ็บอ่ะ
เวลาเวลาเหลือเจ็ดนาทีดูด้วยเวลาเหลือเจ็ดนาทีนะครับ
ผูกสายสิญจน์อยู่บนสะพานนะคะ
อุ้ยได้ได้ประคำอีกแล้วบอกเลยผีตายแน่ๆ
ตายแน่ๆอะไรเรายังไม่จุดเลยพวกมึงระวังนะ
ประคำออกอย่างเยอะ ก็แบบเวลามันเจ็ดนาที
ไม่สวยเลยอีที่อีนี่มันแซ่บ
มัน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 อยู่ดีมันอยู่ดีเราจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ด้านมันอยู่ในน้ำจะตายแล้วจะตายแล้ว โดนอีกทีคือตายแล้ว
มุจยาจะยา ใครไม่ไหว
เออแตก
แตกแล้วเหรอแตกไวจัง
เข็มไม่ออกเลยเอาปิงได้เข็มปิงได้เข็มปิงฉีดไปละ
พี่กี้มาฉีดยาไหม
เอาเข็มมีเข็มมีกี่อันน่ะ
ปิงอมวิญญาณก่อนก็ได้นะไม่งั้นมันจะซ้ำอะ
เข็ม
ไม่สวยหรอกพี่อินมันแซ่บ
ฉันอยากได้เข็มบ้างจังเลย
พี่กี้มาฉีดเลย
มันมันเฝ้าวิญญาณปะ
<laughs>
ปิงไปสวดเลยปิงไปสวดเออปิงไปสวดละ
ไม่เป้า
โอ้ย
โดนหลอกตู้ไปหนึ่ง อี เอ
ไหนค่ายาอยู่ไหน
วิวิมันมันอยู่มันอยู่บ้านบ้านไซหรือเปล่าวะเรียกว่าบ้านไซก็ได้อุ้ยนี่ไงยา
ไหนใครเอาเข็มไปไหน อีภูมิหยิบอะไรมาน่ะ
นิยม
เอาให้น้องดีกว่าฉันยังไม่เร็วแกรีบไปชูบเร็ว
มันไม่ไม่ไม่เอาไปพี่นิกกี้มันมันอยู่ด้านล่าง
โอเค
มัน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 ขึ้นไปบ้านไซด้านหน้าระวังนะ
อีกนิดเดียว
พี่ มันเหมือนมันจะอยู่แถวพี่ภูมิอะ เมื่อกี้เห็นอยู่
เออ ภูมิชุบได้ไหม
หนูหนูแอบซองกีอยู่รีวิว
<laughs> เออ เออฉันสดชื่นแล้ว
โอ้ ก่อนองค์วิญญาณก่อนองค์วิญญาณก่อนเลย ไม่งั้นเนี่ยมันมาซ้ำแน่
มึงเหลืออีกห้านาทีเอง
เอาเอา
มันต้องจริงๆมันต้องจุดนะเพราะว่าเวลาเหลือน้อยมาก มันเฝ้าอ่ะมันรู้ว่าพิธีนั้นเก้าเก้าแน่เลยมันเฝ้าใหญ่ เดี๋ยวลองเอ้ยเอาอย่างนี้ไหมเออไม่ทันละคือมันต้องให้มีคนตายอ่ะ
เขาทำลายสายสิญจน์เขาทำลายสายสิญจน์
มันต้องให้มีคน เดี๋ยวแป๊บนึงเราไม่ไหวแล้วเราควรจะฆ่าผีสองพิธีไหม
ไม่เราจะไม่ฆ่าผีสองพิธีเพราะว่าผีดุมาก
ลีกลีกลีกมันมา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 เห็นอยู่
อ่ะ
มันมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ไหนอะ
มันมันอยู่ด้านบนอ่ะเมื่อกี้มันไล่ปิงอยู่นี่นี่มันมา
อ้า ย ทุกคน
กล้องมีกล้อง
ไปไปไป
มันมันไปมันมันไป
มันไล่ฉันไม่นะ
พี่ถ้ามันหลุดบอกด้วยนะ
มันมาแล้วหน้าแดงแป๊ดเลย
มาไหนแมสหรอ
มันกลับไปมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันหลุดมันมา
กลับไปมันกลับไป
พี่บอกว่ามันหลุดอ่ะเอ้ยมาแล้ว
ไอ้กายไปหายาก่อนเดี๋ยวขิดนะบอกเลย
โอเคไปอ่อนแดงเลยนะไปอ่อนแดงก่อนไม่ไม่งั้นตายเนี่ย
ไปหายา
ใช้อ่อน
สวยแล้วพี่
เลย
แดงไปแล้วนะเราใช้อ่อนแดง
ให้
จุก
ไปแล้ว
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
ให้คนให้คน
มาสิอีสัตว์ลง
เฮ้ย ฆ่าผีสองพิธีได้นะอะจริงๆเพราะว่าเรามีสายสิญจน์เยอะมากแล้วมียูริสองคน
มึงลงมานี่มึงลงมานี่มา พี่
เวลาเวลาจะหมดละยื้อกับผีนานมาก
ไม่เดี๋ยวเราไอ้นี่เดี๋ยวเราไปจุดพิธีนั้นให้ยื้อเวลาไปอีกนิดนึง
มันก็จะยิ่งเฝ้านะน่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
สวย
มันเฝ้าขนาดนี้เราควรจะจุดแล้วนะ
เออจุดเลยกัน
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง พิธีนั้นสี่สิบ
โอเคน้องหายารอ มันต้องมีคนตายแล้วเราก็ต้องหยิบวิญญาณต่อหน้าผีให้มันมาไล่
ว้ายอีดอกทองฉัน
ไปไหนวะ
ซึ่ง
เดินมาเจอผี
พี่นิกกี้จะใกล้ตายแล้วแหละ อุ้ยด่านนี้กล่องน้อยมากเลยอ่ะ
กล่องน้อยกล่องอยู่ในน้ำ
กล่องอยู่ในน้ำอย่างเดียวเฮ้ยพี่ผมขอ
ไม่นะ เบล ผีมาผีมา
พี่ภูมิขอเปิดมันจะได้มันจะมันจะได้ออกก่อนพี่พี่นิกกี้เปิดของ
เราไปจุดไปจุดไปจุดแล้วก็ไปหาพิธีอีกพิธีหนึ่งเร็ว
เราวิ่ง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 
มันไม่มาไม่มาไม่สวยหรอกพีอีนี้มันแซ่บ
เออ มันมันอยู่นี่มันอยู่นี่เดี๋ยวรอให้ไหมมันกดรอบไปแล้ว
เออ
กดรอบไปแล้ว
โอ้ย
คนนี้ไม่เอา มานะ
ได้เข็มแล้วอ่ะทุกคนได้เข็มแล้ว
เย่
หนึ่งนะมาอยู่กับปิงปิงจะฆ่าผีสองพิธีแล้ววะซ่าน ปิงจะฆ่าผีสองพิธี มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันมันมันขึ้นไปบ้านไซมันขึ้นไปด้านบน
อยากได้เข็มจังเลยอ่ะ
น้องไหวคนเดียวอ่ะน้องต้องขึ้นไปล่อมันนะเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวล่อให้ไปหาเข็มเลย
ภูมิภูมิเจ็บใช่ไหมน่ะ
ใช่แต่หนูซาอยู่
มัน มันเฝ้าน่ะมันเฝ้าใหญ่เลยเราต้องตั้งพิธีใหม่แล้วนะ
แต่เราไม่เจอหีบเอ้ยเราไม่เจอหีบ
หีบอยู่ในน้ำหีบอยู่ในน้ำเยอะเลยอ่ะ
มาสิ มาเลยมามาเลยมามาสิมา
คือจะ เป็นยังไงล่ะเก่งเหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวฉันลง
เอาเลยเอาเลยไปเลยจัดการไปเลยเราไหวเราไหวจัดการมันเลยจัดการมันเลย
อุ้ย เอามาเอามาเอามา
มันอยู่นี่มันอยู่นี่จัดการได้จัดการได้ มันอยู่นี่มันอยู่นี่
พี่กี้ต้องเสร็จวิธี
มันอยู่นี่ ทุกคนมันไปมันไปมันกลับไปมันกลับไป
ไม่
โอ้ยพี่กี้
ฆ่าเลย
ไม่ไหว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 
ฆ่าเลยฆ่ามันเลย ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเอามันเลย เนี่ย
<laughs> โดน
ฆ่าฆ่ามัน ฆ่ามันได้ ฆ่ามันโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ มันมากลับไปพิธี เราฆ่ามันได้เนี่ย
อุ้ยรอรอ เดี๋ยวพี่ได้ของนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยสวยละ
ไม่เออไล่ฉัน
พี่นิกกี้หนีมาหนีมาหนีมาก็
ไหวไหวไหว
จะตายจะตายมัน
มันใส่คอมันใส่หนูออกมาก่อนหนูออกก่อน
มันมี ออโต้ มัน มีเกาะออโต้เออทุกไปหากล่องในน้ำกันเถอะไม่ไหวละ ไปตั้งพิธีใหม่เลย
ไม่ไหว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 ตั้งพิธีใหม่ค่ะ
วิยาใครใครได้ยาฉีดไปก่อนเลยตอนนี้น้องโดนอีก
ไปฉีดสิไปฉีดไปฉีด
สองทีถึงตัว ไม่ใครเหลือน้อยอ่ะใครโดน
ว้ายอีเบ
ทีเดียว
ลฉันแค่เดินมาเช็คดูเฉยๆเอ้ยช่วยด้วย
หมดพิธีแล้วอ่ะกล่องหายไปไหนหมดเกมติดบักไหมเนี่ย
อ้า อืม ทุกคน ทุกคนเร็วๆ
มันไม่ไหวละเวลาหมดแน่เลย
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ไม่ไหวไหม
ไม่นะ มันไม่ไหวอะมันโซนหนักมาก
ผมให้กำลังใจ
มันอยู่เนี่ย มันอยู่นี่
ออกมาเธอจะคิดนะน่า
เออ อ่ะ มันไปมันไปขอใช้เข็มเลยจะไม่ไหวละ
ใช้สิ
ใช้วัคซีนชิโนแวค
พี่กี้พอ
นิโนวี มา
สู้สู้
โอ้ยไม่สู้
เอา
จะเจ็บ
เอามาเลย
แกไปถ่ายรูปมันสิ
เอาไปเลยเอาไปเลยโอเค
ถ่ายรูปโบ๊ะเออ
เออเออเอามาได้เอามาได้
เฮ้ย อ้า
พี่นิกกี้ถอยออกมา
อ้า
แชะแชะแชะออกออกมาก่อนออกมาเดี๋ยวบอกให้
เออ
ไม่ได้ละต้องรีบฆ่ามันนะเนี่ยไม่งั้นเวลาหมดแน่
ใช่พวกเราเป็นคนให้กำลังใจให้คุณ
เฮ้ยทุกคนถ้าจะไม่ผิดนะมันมีกล่องพิธีอยู่ตรงนึงอะไม่รู้ว่าทุกคนเปิดยัง
เนี่ยเขา mark อะไรไว้อะกล่องพิธี
วิทุกคนยายาพี่นิกกี้มาเลยโดนหนึ่งทีจะตายใช่ไหม
โอเคค่ะ
มันมาอยู่ตรงเนี้ย
นี่สู้ก็
ใครใครโดนหนึ่งทีจะตายก็ออก
ให้ปิงก็ได้ให้ปิงก็ได้ใช่ไหมอะ
เอามา
ปิงอย่างปิงขีดไปแล้วไง
พี่นิกพี่
สู้ก็
พี่ภูมิใช้ก็ได้เลยใช้เลย
เอออีภูมิก็ได้อีภูมิใช้ไปเลย
ใช้ได้เลย
โอเคได้พี่ไปสร้าง
ทุกคนเนี้ย
ฉันเจอเข็มฉันเจอเข็ม
มันมีพิธีตรงนี้ทุกคนแล้วเราแล้วผมเห็นเออตะปูอยู่อะ
เฮ้ยพี่ก็เห็นตะปูแต่ว่าเราไม่มีเราไม่มีทูบไงประเด็นตรงเนี้ย
วนตีพี่ให้อยู่นะกี้อยู่นะมาสิมาสิอีสัตว์มาสิมาสิไล่ต่อยแม่งเลยแค่นี้
แล้ว มันไม่ไหวละ
เออตบตบมาเลย
ไม่ไหวแล้วเออแฟนไปแล้วแฟนไปแล้ว
กระโดดเตะได้ไหมวะ
ไม่มีใครทำแบบนั้นได้หรอกนะ
อุ้ย สวยละหนีมาก่อนหนีมาก่อน เออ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 ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่สวยหรอกพี่อิน
อ้านี่แน่ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ออกออกออก ไม่ไหวแล้วทุกคนตอนนี้ตอนนี้เราต้องการเราต้องการเข็มเราไม่ไม่มีวันเราไม่อยากได้เข็มเราอยากได้ของไป เออไปไฟกับผีอุ้ยทุกคน นางวิ่งอยู่ด้านล่างอ่ะเอามาทำไมวะเฮ้ยมันจะหมดเวลาโอ้ยตอนนี้แพ้แน่เลยอ่ะ
อ้าว
สู้ๆครับ
อีดอก skill check มาทำไมตอนจะผูกสายสิญจน์เสร็จเนี่ยมันทำ
ตอบพิธีไม่เจอเลยอ่ะทุกคนมันติดบั๊กปะเนี่ยเกมติดบั๊กปะเนี่ย
ต้อง ต้องควร ไปแจ้งเขาสิถ้าเกิดติดมาเขาแจ้งเขา
เออ
นี่ฉันเจอแล้วอีกหนึ่งนาทีพวกเรา
สิ
เร็วๆเดี๋ยวเร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเร็ว
อีกห้าสิบวิ
พี่นิกกี้เร็วเลย
อีกหกสิบวิ
โอ้ตายละแพ้แพ้แน่แน่
<laughs>
ดูก็รู้ว่าแพ้เฮ้ยทุกคนเราต้องตายเพื่อพี่นิกกี้อะเนี่ยไม่งั้นมันไม่ได้ละเราต้องโดดตายเนี่ย
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพอเราตายกันหมดแล้วเราต้องโดดตายเนี่ย
ไม่เราจะได้ตายไปด้วยกัน
โอ้ย
ไม่
เขา
<laughs>
เขาอยากมีเพื่อน
เออเออ
ไม่ได้ละอีคนนี้เนี่ยมันต้องเออตีฉันเลยตีฉันที่ตายไปเลยตีฉันเลยตีฉันเลยตีฉันที่ตายไปเลย
สวย
เอามาปิ๊งไงทำปิ๊งทำไมเฮ้ยนี่เดี๋ยวทำปิ๊งทำไม ทำปิ๊งอาก
เอาแล้วเพื่อนตายมันไม่ยืมันไม่เพิ่มเวลาให้เราเหรอ
พี่มิกกี้ต้องออกคนเดียว
ไม่ พี่พี่บูมยอมตายได้นะเพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้ว
ไม่สวย
ภูมิไปไปยืนสวดอีภูมิไปยืนสวด
พี่นิกกี้จะได้ออกได้ เออ
อีภูมิไป
ไม่พี่
ไม่
ยืนสวด
นิกกี้หาเตรียมหาประตูเลยเพราะว่ามันจะไอ้นี่ละ
ไม่ภูมิไปยืนสวดให้ผีตีเลยเร็วเร็วเร็วๆภูมิเร็วเร็ว
พี่กี้
โอ้จะหมดเวลาแล้ว
ตีตีเออตายแล้ว
เออ เออตายเร็ว
ไหนประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ
ยังไม่ขีดร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ขีดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
เอา
โอ้ยอุ้ยประตูอยู่ข้างหน้าเองอ่ะ
หมดเวลา <laughs> ประตูอยู่แค่เอื้อมมืออีดอกอีเจนยืนสวยๆอยู่นะประตู
ว่า
จริงเหรอ
ขออย่าเจอป่าโกงกางอีกตลอดไปไม่อยากเจอเลยอ่ะ
เลยนะ
ใช่แบบมันใหญ่
ไม่สวยมาก
ไม่แบบแบบมันเล็กแบบมันเล็กแต่แล้วมันก็ไม่มีที่จูกเลยอ่ะ
ครับ
แล้วมันก็
แล้วกล่องก็น้อยมาก
โอ้ใช่
กล่องก็ไปอยู่อะไรก็ไม่รู้
ใช่มี ที่จุกมียากมาก
ใช่มันไม่มีที่จูกเลย
เห็นแล้วเว้ยที่จุกมันยากอยู่
แม่